ของดีต้องบอกต่อ
ฮูพ่อตาหินช้าง เป็นเทพคุมเก้าดาวธาตุไฟ คุมพลังงานธาตุไฟของประเทศไทย ช่วยส่งเสริมผู้ที่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับของเคลื่อนที่แรงๆ เช่น การเล่นหุ้น พลังงานที่จะส่งผลหาผู้หญิงเป็นหลัก แต่ก็จะส่งผลถึงผู้ชายด้วย ผู้หญิงมีพลังงานอิม หยิน ผู้ชายมีพลังงานเอียง หยาง บ้านที่มีผู้หญิงเยอะ แสดงว่ามีพลังงานหยินเยอะเกินไป แนะนำให้ใช้ฮูนี้ เหมาะสำหรับคนเกิดปีมะเมีย มะเส็ง ไม่สนใจดิถี ถ้าดิถีดินอ่อน ก็เอาฮูไฟมาส่งเสริมได้ดี ถ้าผู้ชายพกจะส่งเสริมเรื่องบริวารที่เป็นผู้หญิง ถ้าผู้หญิงพกจะส่งเสริมเรื่องบริวารที่เป็นผู้ชาย
ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตังค์หรือที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก เป่ามีตังค์ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ